สวัสดีครับผมทอย Toy Kitsada ครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวเจ้าตัวเลนส์ RF สามสิบห้า มิลลิเมตร f หนึ่งจุดแปด IS STM นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดู insert กัน เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ทำไมผมถึงจะมารีวิวเจ้าตัวเลนส์ สามสิบห้า มิลลิเมตร f หนึ่งจุดแปด IS STM ตัวนี้ซึ่งเป็นมันเป็นเลนส์ที่ถูกผลิตมาตั้งแต่ สมัย ยุค mirrorless เริ่มต้น ของ Canon นะครับ อย่างเช่นพวก อี โอ เอส อาร์ อี โอ เอส อาร์ พี นะครับผม ซึ่ง ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเลนส์ตัวเนี้ย ตอนที่มันมาใหม่ๆคนไม่ค่อยได้ให้ความสนใจมันมากเท่าไหร่ แต่ว่าตอนเนี้ยที่ Canon ได้ปรับราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากราคา ที่อยู่ในตลาดมือสองนะสมัยนั้นนะครับ ตอนที่มันมาใหม่ๆในชุกยุคปีแรกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ไปปลายถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้ทะลุไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วนะครับผม ซึ่งผมยังได้มาในราคาที่อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ อยู่ที่อยู่ในราคาที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ พร้อมฟิลเตอร์นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะมาเหลาสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับผม สเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ก็คือมันเป็นระยะ สามสิบห้า นะครับ ซึ่งหน้าเลนส์ข้างหน้ามันเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีเขียนบอกอยู่ข้างๆนะครับ หน้าเลนส์ข้างหน้ามันเนี่ยมันจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลลิเมตรนะครับผม ซึ่งเป็นเมาส์ RF นะครับ ซึ่งจะใส่ได้กับ อ่า อี โอ เอส อาร์ อี โอ เอส อาร์ พี อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ หก Mark สอง อาร์ เจ็ด อาร์ สิบ ซึ่งตอนนี้มีเท่านี้อยู่นะครับ อ่า มี อาร์ สาม อีกตัวนะครับผม เอ่อ ตัวนี้นี่จะใช้ค่า f-stop ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ไปถึง ยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็มีระบบ กันสั่นมาด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม เอ เอฟ เอ็ม เอฟ นะครับ ตรงนี้จะเป็น Control Ring นะครับผม ซึ่ง ผมตั้งไว้เป็นการ ปรับเปลี่ยนค่า ไอ เอส โอ นะครับผม ซึ่งมันจะง่าย กับการถ่ายงานนะครับ ถ้าเราติดกับติดตัวนี้กับเจ้า อี โอ เอส อาร์ มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ดูเลยนะครับผม ถ้าติดกับ อี โอ เอส อาร์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัว intro ตอนแรกที่เราได้เห็นกันไปนะครับผม ความจริงอ่ะผมต้องบอกว่าน้ำหนักเลนนะมีค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะ ทั้งนั้นที่เป็นเลนส์สามสิบห้าที่ขนาดเท่านี้นะครับ แต่ว่ามันสะดวกสบายมากในการพก ติดกระเป๋ามากเลยนะครับผม ซึ่งผมนำมาพกติดกับเจ้าตัว ห้าสิบ ตัวเก่านะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ นะครับผม ซึ่งใส่อะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยหนักกว่าชุดนี้นะ ตัว สามสิบห้า จะมีน้ำหนักมากกว่านะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่ผมไปถ่ายมานะครับผม เราจะเห็นว่ามีการคุม ซี เอ ดีมากนะครับ ซี เอ ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนสีนะครับผม บางคนเขา ซีเรียสเรื่องการถ่ายภาพค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็เลยมองว่าเจ้าตัว Sigma สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันใช้ได้ดีกว่าเลนส์ RF ที่เป็น native ตัวนี้นะครับ สามสิบห้า หนึ่งจุดแปด IS STM ตัวนี้นะครับผม แต่ผมมองว่า ไอตัว สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ Sigma เนี่ย ถ้าหลุดระยะจริงๆเนี่ยมันจะ เหมือนโฟกัสมันจะไม่เข้าครับ แต่เจ้าตัวเนี่ย ให้คุณภาพให้ contrast ให้ความคมชัดที่มากกว่าสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันมากกว่านะครับผม ในการถ่ายแบบระยะกว้างๆนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยผมนำมาใช้ในงานวิดีโอด้วยนะครับ ในปัจจัยหลักนะครับผม แล้วก็นำมาใช้ในงานถ่าย รูปกลุ่มหน้า backdrop ในงานแต่งนะครับผม แล้วก็ มีการจัด ใช้ในการจัด compose งานกลุ่มรับปริญญานะครับ ซึ่งมันจะให้ภาพที่ในระนาบที่คมชัดทุกคนนะครับผม เรื่องระนาบคมชัดเนี่ยความจริงเราพูดไม่ค่อยได้แหละตอนนี้ก็คือเลนในยุคใหม่ๆเนี่ยมันจะมันจะได้ภาพในระนาบที่ชัดทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถึงว่าขอบภาพมันจะมีความคมชัดลดลงแต่มันก็ไม่เหมือนกับเลนเมื่อก่อนแล้วที่ว่า ข้างๆจะเบลอหายไปอย่างเงี้ย แต่ระนาบที่อยู่ในระนาบเดียวกันนะยังชัดอยู่นะครับผม เราไปดูภาพถ่ายกันเลยดีกว่านะครับผม เรามาทดสอบในเรื่องของ flare ของภาพในการถ่าย ย้อนแสงกันดูว่ามันจะมีเท่าไหร่นะครับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ จะเห็นว่าเลนมีการคุม flare ที่ค่อนข้างดีนะครับผม ซึ่งเราจะไม่เห็นเป็นดวงเป็นดวงอย่างกับเลนสมัยก่อนละ แต่ความจริงอะผมไม่ได้ชอบ ภาพย้อนแสงที่มีในลักษณะคุม flare ดีแบบนี้นะครับผม การที่เราถ่ายย้อนแสงเราก็ต้องการ flare ที่มันฟุ้งๆเป็นวงแล้วก็มันดูแปลกๆใช่ไหมครับ เพื่อให้ได้ภาพที่ดูมีมิติในหลายๆด้านนะครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็ คุม flare ไปหน่อยนะครับ สำหรับผม ผมก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นเลนส์ยุคใหม่นะครับผม เราก็ พูดเกริ่นๆมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของวิดีโอ ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าผมซื้อมาใน ระยะที่เราถ่ายวิดีโอเป็นหลักนะครับ คือระยะ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ซึ่งมีกันสั่นด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากันสั่นของมันนะใช้ได้ มากน้อยเท่าไหร่กับ อี โอ เอส อาร์ ที่ไม่มีกันสั่นใน body นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ กับวิดีโอ portrait ที่ผมไปถ่ายมานะครับผม
I don't think that I'm being that selfish right now. You said it yourself, you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us, made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must, to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you.
สุดท้ายผมก็ยังจะบอกว่ามันเป็นเลนส์ที่น่าใช้มากนะครับ เป็นเลนส์ที่เป็น mount native ด้วยสำหรับ ตระกูล R ของ Canon นะครับผม เป็นเลนส์ RF นะครับ แต่ใครจะมองว่าการใช้ Sigma เอฟ หนึ่งจุดสี่ มันคุ้มกว่าก็ สุดแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับผม ซึ่งผมก็มองว่า Sigma ก็ยังให้คุณภาพภาพที่ดีอยู่นะครับ ซึ่ง เราก็ยอมรับกันมาหลายปีแล้วนะครับ Sigma RF สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ นั่นเองนะครับผม แต่ผมก็ เลือกและตัดสินใจที่จะซื้อตัวนี้มากกว่านะครับ ใน การทำงานในสไตล์ของผมนะครับผม ผมคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยมันเหมาะกับกับผมอยู่แล้วนะครับ แต่ความจริงนะถ้าผมถ่าย portrait จริงๆอะผมจะถนัด ในช่วงระยะของ ห้าสิบ มากกว่านะครับ ตัวนี้ก็เลยถูกนำมาใช้ในงานวิดีโอที่เป็นหลัก แต่ว่าภาพนิ่งก็มีนะครับผม สุดท้ายแล้ว ผมก็ขอฝากช่องเล็กๆของผมไว้เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ครับช่องของผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะเอาเลนส์ตัวไหนหรือเอากล้องตัวไหนมารีวิวต่อ ก็ ติดตาม ผมด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย